เอา เดี๋ยว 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 เก็บแล้วบ่ครับนี่ ขอปลาจักสองชุดได้บ่นี่ สิเก็บร้านแล้วนะ
แต่ว่าแม่ผมเซาสูบลูกโป่งแล้วเด้อครับ
เซาสูบแล้ว เอา นี่เด้ นี่หกลูกพอดีนี่ เอาแค่นี้ละ บ่ต้องสูบ เอา 40 บาทนะ สองชุด ได้อยู่บ่
ก็ได้ครับ
เอาไป อุดหนุน อุดหนุน ไป ว้า ได้ 40 บาท เอา สองชุด เอ้ย ขอเลือกเองได้ป่ะครับ
ได้ครับ
เอามา มา สองชุดครับ มา
บ่ได้แท้คนนี้ บ่คือ
บ่คือวะ เอา ไม่ดี เอ้ย หนึ่งตัว ชุดสอง ไม่ สองตัวครับ สองตัว สองตัว เอา นี่นะครับ สองตัว เป็นไง
บ่น่าปลาเลย